สวัสดีชาวร้อยเอ็ดโซซิตี้ของเจลา เฮฮาปาจิงโกะกันไปถึงไหนแล้วเจ้าคะ แต่ที่แน่ๆวันนี้เจ๊จะชวนทุกท่านไปร่วมงานเต้นรำเก๋ๆอย่าง Fitness ร้อยเอ็ด Club Fancy Party Night สองพันสิบสี่ งานแฟนซีลีลาศของชมรมฟิตเนสเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเจ้าค่ะที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นของเรานี่เอง ว้าวว้าวว้าวอะไรดีอะไรเด็ด
ใครรัดหรือไม่รัดตามมาดูกันเลย
ชมรมฟิตเนสร้อยเอ็ดนำโดยคุณพ่อรังสรรค์ชื่นชมประธานชมรมฟิตปังเอ้ย ประธานชมรมฟิตเนสเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและคณะกรรมการชมรม
คนสวยคนหล่อทุกท่าน
ร่วมใจจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการพบปะสังสรรค์งานเลี้ยงปีใหม่ให้สำหรับเพื่อนๆต่างชมรมที่มาจากต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดมหาสารคามกาฬสินธุ์ยโสธร มากันแบบ ร้อยแก่นสารสารสินกันเลยทีเดียวและแขกผู้มาร่วมงานกันกว่าเก้าสิบโต๊ะ แปดร้อยกว่าชีวิต โอ เอ็ม จี เยอะจริงๆพร้อมใจกันแต่งตัวสวยงามให้ตรงตามคอนเซ็ปต์แฟนซีสุดล้ำและสร้างสรรค์ create สุดๆอืม
เห็นแล้วเข็ดฟันเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวกันจริงๆ
ใครเคี้ยวหมากหลบไปเลยเจ้าค่ะประชันกันแบบไม่มีใครยอมใคร ก็ได้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายพลากรบุญประคองและนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดนายบรรจงโคสิจิรนันท์มาร่วมงานพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการต่างๆก็มาเช่นกัน
ว่าแล้วก็มาร่วมเปิดฟลอร์ด้วยการรำวงเบาๆ
จังหวะ begin offbeat ตะลุงชาชาชาไอ้ยะมาดูลวดลายในการ movement ท่วงท่าและลีลาของแต่ละคนกันดีกว่าเจ้าค่ะใครเป็นอย่างไรดูเอาเลย ไปดูลีลาเท้าไฟกันแล้วคราวนี้เจ๊ขอพาท่านผู้ชมไปชม costume สวยๆคอสเพลย์เก๋ๆที่แต่ละท่านคืนนี้จัดเต็ม สวยงาม
สร้างสรรค์ แน่นแน่นและก็ แน่นมาก
สวยงามกันทุกคนใครเป็นใคร
กระชากวัยกันแค่ไหน ดูเอาเถอะเจ้าค่ะ
มาดูคุณน้องของเดียนดีกว่าค่ะ น้องเต้ยโขงของเดียนมาในชุดเกาหลีเต็มยศเหมาะมากค่ะ นางเหมาะมากๆ หลายๆคนหลากสีสัน colorful มีความสุข หน้าตายิ้มแย้ม happy กันทุกคน ออกมาเต้นรำกันแน่นฟลอร์เลยทีเดียว ทำเอาเจ้าของงานยิ้มจนแก้มปริ ยาวไป
ยาวไป
แต่ <laughs> เจ๊ลล่ามางานทั้งที ก็ต้องปลอมตัวมาแบบ
เจียมเนื้อเจียมตัวเพราะกลัวเป็นข่าว จริงๆเจ้าค่ะ
แต่ที่เด็ดที่สุด ต้องมาดูลีลาของสามสาวคนนี้กัน เอ้า ดูสิ อันเนี้ย อันน่ะ อ้าว อ้าว เต้นกระจายกันเลยทีเดียว แต่ละคน
เก่งๆทั้งนั้นเลย
นอกจากนี้นะคะ ยังมีโชว์สเต็ปแดนซ์สวยๆ จากน้องๆชมรมลีลาศมหาวิทยาลัยสารคามอีกด้วย สร้างความคึกคักน่าดู
สร้างความ
เขาก็มีการประกวดแต่งกายแฟนซีกันด้วยล่ะเจ้าค่ะ ประเภทสวยงาม ประเภทสร้างสรรค์ อุ๊ยแต่แต่ละท่าน แต่ละชุด แต่ละคน แต่ละนางเลิศทั้งนั้นยังค่ะ ยังไม่พอ มางานนี้ทั้งที ยังมีของขวัญของรางวัล เครื่องใช้ไฟฟ้ามาแจก และก็แจก ให้กับผู้มาร่วมงานชนิดแบบว่า ไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่นอน งานนี้ถือว่าประสบความสำเร็จสวยงามและยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ คณะผู้จัดงานเขาจะปลื้มกันแค่ไหนนั้น มาฟังกันค่ะ
ครับก็จะเรียนให้ทราบว่า งาน แฟนซีลีลาศอย่างนี้ เราเริ่มจัดมาแล้วปีนี้เป็นปีที่ห้า
ค่ะ
เดี๋ยวจุดเริ่มต้นเราเอาคอนโดคณะกรรมการของเราว่าเราน่าจะมีกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ในเบื้องต้นเราก็เอาเฉพาะกรรมการของเรากับสมาชิกที่อยู่ เล่นฟิตเนสอยู่เป็นประจำนั้น
ค่ะ
ได้มา หมดเลยเราไปมาเต้นที่ไหมไทยเต้นเป็นประจำ เอ๊ะมัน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 น่าจะจัดเล็กน้อยทำและจุดเริ่มต้นของเรา
ค่ะ
จากนั้นเราบอกว่าเอ๊ะ เราเราได้จุดสำคัญแล้วจุดว่างานเราจะเป็นไปยังไงรูปร่างเป็นยังไงเพราะเราจะเน้นในเรื่องการออกกำลังกาย
ค่ะ
การออกกำลังกายกันเอา ถ้าออกกำลังกายเฉยคนจะเบื่อเราต้องเอานึกถึงเรื่องการลีลาศ
ค่ะ
รำวงแล้วก็มีการสังสรรค์กันเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มมาตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้แล้วก็มีการนาเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งว่าเราพอสิ้นปี อย่างปีกลายสิ้นปีกลายเราจองห้องต่อเลยว่าปีหน้าเราจะเอาเอาวันวันวาเลนไทน์เหมือนกันหนัก
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องชาวร้อยเอ็ด หรือพี่น้องชาวใกล้ชาวไกลก็ดีนักเรียนที่มาดูงานบ่อยๆมาร่วมมาเล่นกิจกรรมในมีเครื่องเล่นอยู่เยอะเหลือเกินเพราะนั้น อันนี้ก็ถือว่า เทศบาลให้ความสำคัญในเรื่องการรักษาสุขภาพโดยการออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
โดยใช้เครื่องผ่อนแรงเหล่านี้
ค่ะ สำหรับชมรมฟิตเนสร้อยเอ็ดนะคะ ตั้งอยู่ที่ไหนคะคุณพ่อคะ
เราตั้งอยู่ที่ สำนักงานที่เกาะกลางบึงนั่นแหละฮะ
อยู่ในเกาะกลางบึงพลาญชัยเลย
เนี่ยอยู่ อยู่กลางบึงกลางพระลานชัยเลยครับอยู่ข้างใน
ค่ะ ทุกคนสามารถเข้าไปใช้บริการได้
ได้ครับได้
ติดต่อสอบถามได้
ครับ
นะคะ ต้องขอปรบมือให้กับชมรมฟิตเนสเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดของเรา ที่เขาได้เสริมสร้างความรักความสามัคคี รักสุขภาพตัวเอง และผู้อื่นอยู่เสมอ หน้าตาก็เลยยังดูหนุ่มดูสวย ดูดี กันทุกคนเลย ว่าแล้วเห็นทีเจ ก็ควรจะไปเข้าชมรมฟิตเนสกับเขาบ้าง สมัยนี้เทรนด์นี้ ต้องรักสุขภาพเท่านั้นล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ มาเจอกันได้ที่เกาะกลางบึงพรานชัย ที่ชมรมฟิตเนสเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดของเรา ยินดีต้อนรับทุกๆเพศทุกๆวัยเจ้าค่ะ